ฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอก ให้ต้นกุหลาบยังไงให้สวยค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกลงไปในกระถางไม่ว่าจะเป็นมูลวัวมูลไก่มูลไส้เดือนหรือมูลสัตว์ชนิดอื่นๆ เราต้องนำไปหมักให้ย่อยสลายโดยสมบูรณ์จนกลายเป็นปุ๋ยหมักก่อน เพราะไม่เช่นนั้นเราจะได้เชื้อโรคเชื้อราเมล็ดวัชพืชเป็นของแถมและที่สำคัญหากเรานำไปใช้โดยที่ยังไม่ได้หมักก่อนจะเปรียบเสมือนการสุมไฟให้กับต้นกุหลาบของเราโดยไม่รู้ตัวอีกด้วยค่ะ เพราะเมื่อมูลสัตว์สดๆที่ใส่ลงไปเจอกับความชื้นจะเกิดกระบวนการย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ นั่นคือจะเกิดการหมักภายในกระถางซึ่งส่งผลทำให้เกิดความร้อนสูงและจุลินทรีย์จะดึงไนโตรเจนจากบริเวณใกล้เคียงมาช่วยในกระบวนการย่อยสลายนี้ ทำให้ต้นกุหลาบชะงักการเจริญเติบโตหรือใบเหลืองชั่วขณะ ซึ่งหากต้นกุหลาบไม่ตายก็ต้องรอให้การย่อยสลายเกิดขึ้นจนสมบูรณ์ปุ๋ยหมักที่ได้นั้นจึงจะคืนไนโตรเจนให้กับต้นกุหลาบ ฉะนั้นปุ๋ยคอกใหม่ที่ยังไม่ผ่านกระบวนการหมักจึงไม่ควรนำมาใส่ในกระถางให้กับต้นกุหลาบอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ แนะนำว่าก่อนนำมาใช้ควรนำไปหมักให้การย่อยสลายเกิดขึ้นจนสมบูรณ์จนไม่มีความร้อนก่อน ซึ่งอาจใช้เวลานานอย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนจึงจะดีค่ะ แต่หากเพื่อนๆไม่มีเวลาสามารถรับผลิตภัณฑ์รวมอินทรีย์วัตถุอาหารทางรากฟาร์มสุขเลตโกลจากฟาร์มสุขไปใช้ได้นะคะ เพราะผ่านกระบวนการหมักด้วยวิธีของทางฟาร์มเรียบร้อยแล้วและได้ทำการอัดเม็ดให้สะดวกพร้อมใช้ค่ะ แนะนำให้โรยรอบขอบกระถางหรือทรงพุ่มประมาณ หนึ่งส่วนสอง ถึง หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อกระถาง สิบสอง นิ้ว ทุก เจ็ดถึงสิบ วันหรือเมื่อละลายหมดหลัง สิบ วันหลังจากโรยเสร็จแล้วควรรดน้ำตามให้ชุ่มค่ะ สนใจวัสดุปลูกและผลิตภัณฑ์ดูแลกุหลาบครบวงจรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจปลูกกุหลาบปลูกความสุนทรี แล้วพบกับเทคนิคดีๆในการปลูกและดูแลกุหลาบในคลิปถัดไปนะคะ